เรามีกะกลางวันกับกะกลางคืนนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ สิบสอง รอบ ตอนกลางคืนเราไม่มีคนดูแล ทางการเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตู้นี้ก็เหมือนกับเรามีผู้ช่วยเข้ามาช่วยเราในด้านนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคณพัฒน์ครับ เอ่อ เป็นผู้จัดการทั่วไปที่โรงน้ำแข็ง พงทิพย์ธาราครับ ในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับ สาขานี้เป็นสาขาที่สองครับ เปิดมาประมาณ ห้า ปีครับ สาขาแรกเปิดมาเกือบสามสิบปีแล้วครับ แต่ละคันก็จะวิ่งประมาณรอบถึงสองรอบครับ เรามีกะกลางวันกับกะกลางคืนนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ สิบสอง รอบ คือส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะชำระเงินเป็นเงินสดซะส่วนใหญ่อะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นธนบัตรแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยอะไรเงี้ยครับ จะส่วนใหญ่จะยุ่งยากอะครับ ถ้าเรามีเครื่องนี้เข้ามาก็ทำให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้น อย่างตอนกลางคืนเราไม่มีคนดูแลทางการเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตู้นี้ก็เหมือนกับเรามีผู้ช่วยเข้ามาช่วยเราในด้านนี้ครับ ท่านใดที่สนใจน้ำแข็งก้อนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพปลาแพกุ้งร้านอาหารนะครับ เราส่งได้ตลอดเลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอฝากโรงน้ำแข็งพงทิพย์ธาราด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม